ครับก็ท็อปนภัสโชติดาชัยครับท็อปนะฮะก็เป็นพิธีกรอยู่ที่ Play Channel แล้วก็ Suckseed หัวมาเทพนะครับ เมื่อกี้ร้องเพลงเพราะไหมครับ โอ้โหกัดฟันพูดกันใหญ่ แต่ละคนนะฮะ
หมูครับเป็นคนกำกับ Suckseed ครับ ครับ
พี่หมูเป็นคนพูดน้อย
แต่น่ารักมากนะคะ ชื่อเลยเหรอ
ไม่
อ่ะแนทมาแนทแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะแนทณัฐชาค่ะจาก Suckseed เหมือนกันค่ะ
และนี่ก็คือ3ท่านจาก Suckseed ของเรานะคะเดี๋ยวมาถามเริ่มพูดคุยกันเลยดีกว่าเป็นไงบ้างแต่ละคนมีใครเคยมา Mahasarakham ไหมคะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของผมที่ Mahasarakham เลยฮะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่มาร้องเพลงมาได้โอ้โหคนเยอะมากเลยพี่ คือรู้สึกว่า Play On Tour เนี้ยครั้งนี้เยอะที่สุดเลยนะครับ แล้วก็พอมา Mahasarakham เนี่ย ผมก็พยายามจะเปิดเข้าไปที่ Google นะฮะ แล้วก็
ค่ะ
ครับ
หาคำขวัญเมือง
ความขวัญ
คำขวัญของ Mahasarakham ครับ
คำขวัญของ Mahasarakham ครับ
เป็นยังไงครับ
มันมีอยู่ว่า สารคามเมือง มีหลักศิลาด้วยผมจำได้
เดี๋ยวนะท็อปเปิดมาเนี่ยท็อปเนี่ยรู้คำว่าสารคามอยู่แล้วท็อปเติมได้แค่คำว่าเมืองอีกแค่คำเดียวเองเหรอ
ฮะ นี่เขาจะพูดกันเองไหนฮะขอคำขวัญของ Mahasarakham หน่อยฮะ
น้องบอกหนูไม่รู้
เฮ้ยน้องเขาท่องกันได้เมื่อกี้เอาว่าเราข้ามไปที่พี่หมูดีกว่า
เอ้า อ๋อครับครับ
เหมือนคนเปิดเรื่องอะไรไว้แล้วไม่ตอบ
อะไรวะงงครับ
ค่ะพี่หมูเคยมา Mahasarakham ไหมคะ
ไม่เคยมาครั้งแรกครับ
เป็นไงบ้าง
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ฮัลโหลดีก็ เคยแบบเฮ้ยอะไรวะไม่ ครับเอาแล้วเอาอันนั้นไปใช้ได้ ครับก็ดีครับ ไม่เคยมาทัวร์แบบนี้แล้วคนเยอะขนาดนี้
เหมือนจริงๆนี่ครั้งที่6ของ
ในงานค่ำคืนจริงๆครับเยอะสุด
Play On Tour แพลไปมาครั้งนี้ครั้งที่3ไม่เคยเจอแบบว่าครึ่งหนึ่งของวันนี้ด้วยซ้ำ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดมาก Mahasarakham
แจ๋วครับ
ค่ะ <laughs> น้องแน็กค่ะเป็นไงเคยมาไหมคะที่นี่
ค่ะก็ครั้งแรกเลยค่ะแล้วก็รู้สึกดีใจมากค่ะเพราะว่าน้องๆทุกคนน่ารักมากเลยแล้วแบบปกตินั้นก็ร้องเพลงปกติก็เพี้ยนทุกเวทีนะคะแต่เวทีนี้โคตรเพี้ยนเลยเพราะว่าคนเยอะมากอ่ะแบบเยอะจริงๆตื่นเต้นมากถึงกับแบบซ้อมแล้วอ่ะแต่ก็ต้องจดเนื้อเพลงอีกเพราะแบบพี่กลัวร้องผิดอ่ะ
โชว์มือหน่อย
แบบเต็มเลย
จดเนื้อเพลงด้วย
เครียดอ่ะเครียดมากจริงๆคนเยอะดีใจมากค่ะที่มีคนเยอะขนาดนี้ค่ะ
ครับ โอเคนะ น่ารักนะเนี่ย ไม่ผมพูดบอกพวกคุณน่ะน่ารัก
นนท์เขามีสโลแกนค่ะ
อะไรครับ
จีบทุกคน ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นอ่ะ
อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับแนท เดี๋ยวพี่จะดูแลแนทเองครับ
นนท์คะแล้วสองท่านนี้ล่ะคะ
เดี๋ยวสับที่ไหมฮะหรือไง
อะไรนะครับ
แขกรับเชิญของเราอีกสองท่านล่ะคะจะดูแลไหม
อ๋อ ท็อปเนี่ยนอนด้วยกันมาหลายคืนแล้วครับ
จริงฮะจริง
นะฮะทำพี่เคล็ดขัดยอกเลย
คือผม ผมนวดแรงไปหน่อยนวดแรงไปหน่อย
ครับผม แหมมือหนักกับเราเนี่ย
เปลี่ยนคำถามค่ะ
อ่ะพูดถึงภาพยนตร์เรื่อง Suckseed ดีกว่าครับ
ค่ะ
ครับ
หลังจากที่ภาพยนตร์จบไปเนี่ยกระแสแรงมากนะครับมีการพูดคุยถึงภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างแพร่หลายนะครับ feedback หลังจากที่จบแล้วเนี่ยเป็นยังไงฮะชีวิตเปลี่ยนไหมครับ
ครับ ครับ เปลี่ยนครับเปลี่ยน
เปลี่ยนยังไงครับพี่หมู
ชีวิตเปลี่ยนเพราะอะไรครับ
ก็
อย่างไรด้วยครับ
นะยังไงดีครับก็มีคนเข้ามาทักทายมากขึ้นใน Facebook อะไรเงี้ยครับ
ครับ
เฮ้ยเป็นไงบ้างเพื่อนตอนประถมอะไรเงี้ยก็มาทักทาย
แล้วฮะคือเพื่อนตอนประถมเพิ่งมาทักตอนที่เราดังแล้วใช่ไหมครับ
ครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค
มีอะไรพวกนี้ครับแล้วก็หนังก็ได้เดินทางไป ต่างประเทศอะไรเงี้ยครับก็ได้แอบ
ครับ
มีไปไหนบ้างคะพี่หมูอัปเดตให้ฟังหน่อย
มีไปฉายที่ผมไปด้วยมีไต้หวันนะครับมีเกาหลีแล้วก็ล่าสุดเมื่อต้นปีไป
อืม
โอกินาวามาเทศกาล
อ๋อที่ญี่ปุ่น
อ๋อที่ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นใช่ครับ
ว้าว
ครับผม
แล้วยังมีที่ที่พี่หมูไม่ได้ไปอีก
มีครับก็มีอินโดฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยครับ
โอ้โห
หลายที่
ก็เรียกว่าหลายประเทศ
เยอะมาก
ครับผม
ในเอเชียเลยทีเดียว
ไม่เบรกเลยนะ
ใช่ครับ
เยี่ยม
ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนของจริงด้วยนะครับของจริงเนี่ยก็ผ่านมารู้สึกว่าปีกับ นี่เดือนอะไรนะพี่ปีกับเกือบจะปีครึ่งแล้วนะครับหลังจากที่หนังได้ออกมาคือความจริงหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้ผมได้รู้จักกับ คนมากมายไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ร่วมงานด้วยหรือว่ารู้จักกับทุกคนที่แบบว่าเห็นผลงานของเราแล้วผมรู้สึกว่าดีมากที่ได้พวกเขาเหล่านี้เข้ามาในชีวิตครับคือสิ่งที่ชีวิตเปลี่ยนไปคือเรื่องนี้มากกว่าคือเรามีความสุขมากขึ้นเราได้ทำงานกับ
ครับ หล่อมากครับ
คนที่เรารู้สึกดีด้วย ก้าวพีทแนทเอิร์ธเต้กันปิงอารีนาแล้วก็พี่หมูครูบิวทุกคนใน GDH เลยนะฮะดูแลผมอย่างดีแล้วก็ปฏิบัติกับผมเหมือนคนในครอบครัวแล้วก็เวลาที่ไปตามต่างจังหวัดหรือว่าเดินตามถนนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคนก็เข้ามาทักทายกันถ่ายรูปบ้างอะไรเงี้ยนะฮะก็รู้สึกดีมากที่ทุกคนเนี่ย
ครับ
คนดีกับผมมากนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากขอปรบมือให้กับตัวเองหน่อยก็แล้วกันนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
นะครับหลังจากที่ใครได้ดู Suckseed แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็มาเห็นท็อปในวันนี้เนี่ยฮะจะเห็นว่าท็อปหล่อขึ้นไหมครับ ท็อปครับท็อปต้องแท็บไว้หน่อยนะครับ
เอาจริงอยากให้พูดว่าสวยขึ้นมากกว่านะ
ตอนนี้ Twitter ของท็อปนี่มีคน unfollow ไปได้ 20,000 คนนะครับ
ท็อปเก็บเลยลูกเก็บเลยลูก
ขนตาลืมติดมาอายไลเนอร์ก็ลืมกรีด
มาที่แนทบ้างดีกว่ามาที่แนทบ้างดีกว่า
น้องแนท นางเอกของเรา
หลังจากภาพยนตร์จบไปเนี่ยชีวิตเปลี่ยนไหมครับ
ก็ ต้องบอกว่าเปลี่ยนตั้งแต่วันแรกที่เข้าโรงเลยค่ะจากแบบ
เข้าโรงหนังหรืออะไรอ๋
เข้าโรงไม่ใช่เข้าโรง
อเข้าโรงหนัง
ใช่ งงเลย
ครับ
โอเคค่ะก็เปลี่ยนตั้งแต่วันแรกที่เข้าเลยเพราะว่าอย่างสมมุติว่าวันนี้หนังยังไม่เข้าแล้วเราไปเดินเล่นเซ็นทรัลอย่างเงี้ยคือไม่มีใครรู้จัก
ครับ
นึกออกปะคะแต่พอหนังเข้าปุ๊บพอไปดูหรือว่าไปเดินแถวไหนเงี้ยค่ะก็จะมีคนเฮ้ยนี่ที่เล่นหนังอ่ะ
นี่ลูกพี่แหลมอ่ะ เอาโทษโทษขอชื่อพ่อดีกว่า ไม่ผมปลื้มพ่อเขาพ่อเป็นมือกีตาร์ครับนะ
โอเคค่ะเดี๋ยวบอกคุณพ่อให้ค่ะ
โอเค
ค่ะก็
บอกคุณพ่อนะครับว่าพี่นนท์เนี่ยปลื้ม
คุณพ่อเหรอฮะ
อะไรนะ
คุณพ่อเหรอฮะ
อะไรปลื้มแนทครับ
เฮ้ยผิด
เอาปลื้มพี่หมู
เอาผิด
อ่ะแล้วไงต่อแล้วไงต่อ เรากลับเข้าเรื่องของ Suckseed อีก
โอเคค่ะ ก็พอชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนไปต้องบอกว่า <coughs> ถ้าไม่มี Suckseed วันนี้ก็คงไม่ได้มานั่งตรงนี้แล้วก็คงไม่ได้มาเจอทุกๆคนนะคะก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนมากค่ะก็ต้องขอบคุณพี่หมูค่ะทุกครั้งที่เจอหน้าพี่หมูก็จะขอบคุณพี่หมูทุกครั้งเพราะรู้สึกว่าพี่หมูทำให้เหมือนแบบเหมือนได้ก้าวเข้ามาทำงานในสิ่งที่นัทชอบแล้วก็ทำให้ช่วยเหลือครอบครัวได้อะไรเงี้ยค่ะก็ขอบคุณพี่หมูขอบคุณทุกๆคนที่สร้าง SuckSeed ขึ้นมา
พี่หมูร้องไห้แล้วค่ะตอนนี้
ค่ะก็ชีวิตเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนมาก
โอเค เรียบร้อยตอนนี้เนี่ยแนทเนี่ยนะครับนอกจากจะเล่นภาพยนตร์จบแล้วยังมีละครด้วย
อัปเดตให้เราฟังหน่อยดีกว่าค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้ก็กำลังถ่ายละครเรื่องดุจตะวันดังภูผาค่ะแล้วก็เสือซำฟ้าภาค2ค่ะยังไงก็ติดตามค่ะทางช่อง
ครับ
7
ค่ะ
ติดตามด้วยนะครับท็อปนะครับ
มีอะไรให้พวกเราติดตามบ้างคะท็อป
ครับสำหรับผมนะก็ ซิงเกิลอัลบั้มละคร
ไม่มีครับ
ยังไม่หมดเลยอ่ะพี่นนท์
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยฮะที่พูดมาคือยังไม่มีเลยก็เป็นพิธีกรที่นะครับ
ครับ
Play Channel นะครับแล้วก็เป็นดีเจอยู่ที่ Hot 915 Live and Share ครับแล้วก็มีซิทคอมที่เพิ่งถ่ายจบไปครับไทย PBS เรื่องยมบาล
โยมาเรียกพี่มา
ต้องนะฮะ
มีใครเคยดูบ้างอะเราขอถามหน่อย
นี่มีคนยกมือนะ
วันนี้รบกวนไปเอารางวัลที่ทีมงานเลยฮะ ไม่เป็นไรเพราะว่าคนดูก็น้อยแต่เราก็ทำงานของเราเนาะนะ
แต่เราตั้งใจเล่นแล้วเราก็เล่นคู่กันด้วยนะ
ใช่ครับ
ครับ
ส่วนในอนาคตก็มันก็เป็นเรื่องของอนาคต
ครับ
ที่เรายังไม่รู้นะฮะ
ใช่ฮะก็ตอนนี้ก็คุยกันอยู่ครับ สนิทกันเฉยๆใช่ไหมครับท็อปเรื่องของอนาคตนะครับ
เราหมายถึงอนาคตเรื่องงาน
อ๋อ
พี่หมูบ้างดีกว่า
ครับ
ช่วงนี้จะมีผลงานอะไรให้เราดูบ้างคะ
ครับก็เดี๋ยวจะมี MV ครับ เร็วๆนี้
ค่ะ
ไม่ได้ทำครับทำ MV ของโรสศิรินทิพย์ครับชื่อเพลงถามมาได้ไง
อืม ค่ะ
นะ
ถามมาได้ไง
ถามมาได้ไง
มันร้องให้ฟังด้วย
ฮะชื่อเพลงครับชื่อเพลง
แจ๋วมาก
ครับผม แล้วก็อาจจะมีหนังสั้นเร็วๆนี้ครับที่บอกครับผม
ติดตามได้ช่องทางไหนบ้างคะพี่หมู
น่าจะฉายที่เนี่ยฮะที่เพลง
อ๋อ พี่หมูเป็นคนตลกไหมครับ Suckseed ตลกไหมครับ นั่นแหละครับพี่หมู
อ่า